สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องบ้านลักกี้2565ทุกท่านทุกๆคนนะครับผมทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ทั้งช่องนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับกับวันที่ 4 วันอาทิตย์ที่ 4 เดือนกุมภาพันธ์ 2566 นะครับผม มีแนวทางมาฝากมาตอนกันคือเก่านะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะคลิปนี้นะครับก็จะเป็นแนวทางของชุดเต็มรัฐบาลไทยนะครับ ชุดเต็มบนล่างนะครับของรัฐบาลไทยนะครับผม ก็งวดที่ผ่านมานะครับก็เข้า นะครับ ก่อนอื่นจะเข้าไปแนวทางเบิ่งแนวทางตัวเลขนะครับผมมาเบิ่งคลิปคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ขอบคุณครับ เอาละครับก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางตัวเลขของ ชุดเต็มรัฐบาลไทยงวดวันที่1นี่นะครับผมก็มาเบิ่งสรุปงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับซึ่งงวดที่ผ่านมานะครับผม งวดที่ผ่านมานะครับก็ เลขที่ออกนะครับผมก็607063นะครับ607 063แล้วก็ข้างล่าง09นะครับข้างบน063นะครับ ข้างบน063ข้างล่างก็09นะครับผม ก็เข้านะครับเข้า เป็นงวดที่2แล้วนะครับผมแต่งวดที่2แล้วนะครับสำหรับชุด ในตารางนะครับเลขชุดในตารางนะครับผมก็ มี0 3 3 9 0 4 7 5 8นะครับก็มี0 1ในนั้นก็มี09นะครับ มี0กับ9นะครับก็แตก เข้าที่ล่างนะครับ09นะครับผมเข้าที่ล่างนะครับ09ส่วนข้างบนออก063นะครับ มี0กับ3นะครับขาดเลข6นะครับผม เข้าเลข3อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับขาดเลข6ตัวเดียวนะครับ ส่วน จับคู่นะครับจับคู่ เข้าที่09ตัวเน้นนะครับตรงๆนะครับผมเข้าที่09ตัวเน้นตรงๆนะครับผม ฉะนั้นงวดนี้อย่าลืมนะครับงวดนี้อย่าพลาดนะครับผมเดี๋ยวงวดนี้เราตามกันนะครับ ส่วนตัวเด่นนะครับเลขเด่นนะครับเลขเด่นบนล่างนะครับให้0กับ5นะครับผมเข้าที่0บนล่างนะครับ เข้าไปที่0บนล่างนะครับผมบนนะครับแล้วก็ล่างนะครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับผม สำหรับ ชุดเต็ม งวดที่ผ่านมานี่ปังมากนะครับ ปังมากแล้วนะครับผม ก็ขอแสดงความดีใจกับ FC นะครับที่โชคดีนะครับที่โชคที่หมานนะครับผม ส่วน แอดเองก็ได้นิดน้อยนะครับผมได้นิดน้อยนะครับ มาเบิ่งวันนี้กันต่อนะครับมาตามวันนี้กันต่อเลยครับผม เอาพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับซอยเป็นกำลังแรงใจกับทางช่องนะครับผม อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ให้น้ำนะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจนะครับ เพื่อที่จะได้มีกำลังแรงใจหาแนวทางหาเลข แม่นๆมาฝากพี่น้องนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับเพื่อเปิดการมองเห็นเลยนะครับผม ส่วนท่านที่ชื่นชอบแนวทางตัวเลขนะครับก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ กดติดตามนะครับกดติดตามช่องบ้านลักกี้ไว้นะครับ บ้านลักกี้2565กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับผม จะได้พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับเวลาแอปอัปโหลดลงคลิปนะครับผม อัพคลิปอัปเดต อัปโหลดคลิปนะครับลงในช่องนะครับ คลิปก็จะเด้งขึ้นสู่หน้าจอโทรศัพท์ของพี่น้องทันทีนะครับผม พี่น้อง FC ก็จะได้เบิ่งบ่ขาดตอนนะครับได้เบิ่งต่อเนื่องนะครับ ก็มี จะมีทั้งรัฐบาลไทยรัฐบาลลาวนะครับผม ลาวก็มีอยู่วัน จันทร์พุธศุกร์นะครับลาวก็มีจันทร์พุธศุกร์นะครับผม ติดตามได้นะครับผมส่วนท่านที่ชื่นชอบแนวทาง ฮานอยนะครับผมก็โทรศัพท์มาได้นะครับโทรศัพท์มาหาได้นะครับผม มีกลุ่มนะครับมีกลุ่มนะครับผม ก็0เบอร์โทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวให้ไว้ทีหลังนะครับผมจะให้ทีหลังนะครับ สำหรับชุดเต็มนะครับสำหรับชุดเต็ม บนล่างนะครับชุดเต็มบนล่างรัฐบาลไทยงวดวันที่16เดือน2ปี67นะครับปี67นี้นะครับผมชุดเต็มก็มี0 1 8 7 0นะครับ0 1 8 7 0 8 7 6 3 4นะครับ0 1 8 7 6 3 4นะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับ เลขในตารางนะครับผมแล้วก็มี2อีกตัวหนึงนะครับ2 เลข2กับเลข1นะครับมามันมีนั่นพอๆกันพี่น้องเด่นพอๆกันนะครับเลข2กับเลข1เลยจับเลข1มาก่อนนะครับ เลข2ก็มีโอกาสนะครับเลข2ก็มีโอกาสมานะครับจะเป็นก็เป็นล่างนะครับผม สำหรับ1กับ2นะครับมาได้ก็คือล่างนะครับ บนไม่มีสิทธิ์มานะครับเด้อ สำหรับจับคู่นะครับสำหรับจับคู่ ก็มี06 16 26 36 73 74 83 84 70 7 96 46แล้วก็78นะครับ ก็มีเลขที่น่าลงทุนนะครับสำหรับ อันนี้ยังวัดตัด นะครับยังวัดตัด เลขดับนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ6ตัวนะครับผมประมาณนี้แหละครับผมสำหรับเลขที่คิดว่าน่าจะเข้าวินนะครับคือ16 26 73 74 83 84เน้นสุดๆนะครับ26 2นะครับ2กับ16นะครับ ส่วนอันนี้ล่างนะครับผมล่าง คิดว่าน่าจะเป็นล่างนะครับส่วน73อีกตัวนะครับเน้นบนนะครับผม73 74นะครับ บนนะครับผม บนนะครับ83 84ตัวรองบนนะครับ83 84ตัวรองบนนะครับผมเอาก็ได้ประมาณนี้นะครับส่วนชุดล่างนะครับชุดเด่นนะครับชุดเด่นเด่นบนล่างนะครับผมก็มี7กับ6นะครับ7กับ6นะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางตัวเลขชุดเต็มงวดประจำวันที่16เดือนกุมภาพันธ์2567นะครับเก็บหน้าจอไว้เลยครับผม ก็ ดูไว้เป็นแนวทางนะครับดูไว้เป็นแนวทางนะครับผม แต่มักที่แอดจับคู่ให้นะครับจับกันเองในตารางเลยครับผม มี ความคิดต่างนะครับ ความคิดต่างก็จับกันเองได้ในตารางเลยครับผม ก็มีแนวทางฝากมาตอนคำเพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคหมานร่ำรวยถูกหวยร่วมกันนะครับขอให้อย่าเจ็บอย่าจนอย่าขัดสนมีเงินมีทองใส่ตลอดปีและตลอดไปนะครับผมเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับ เงินไหลนองทองไหลเข้ากระเป๋าตุงๆทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ